สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่สิบสี่ชุมชนของเรากันนะคะ ทบทวนนะคะเด็กๆ วันที่หนึ่งเราเรียนเรื่องโรงเรียนไปแล้ว โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ เป็นแหล่งที่เด็กๆ มาศึกษาหาข้อมูลหรือมาเรียนหนังสือนั่นเอง วันที่สองเราเรียนเรื่องตลาด ตลาดมีไว้ค้าขาย มีคุณมีพ่อค้าแม่ค้าไปขายสิ่งของต่างๆ ใช่ไหมคะ วันที่สามเรื่องวัด วัดเป็นสถานที่ที่เด็กๆไปทำบุญ ตักบาตรหรือว่าไหว้พระนั่นเอง วันนี้เป็นวันที่สี่เราจะเรียนเรื่องบ้านกันนะคะเด็กๆ บ้าน เรามารู้จักคำศัพท์กันก่อนค่ะ ออกเสียงตามนะคะ H O M E Home แปลว่าบ้านนะคะ บ้านเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆมากที่สุด บ้านจะมีห้องอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูห้อง เรามาอ่านคำคล้องจองกันก่อนค่ะเด็กๆ อ่านตามคุณนุ้ยนะคะ บ้านบ้านบ้าน ในบ้านมีคุณพ่อคุณแม่ ทุกคนสุขแท้ อยู่ในบ้านของเรา บ้านบ้านบ้าน พวกเราช่วยกันดูแล ปัดกวาดเช็ดถู บ้านเราสะอาด ทุกคนสุขแท้ อยู่ในบ้านของเรา เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักห้องต่างๆที่อยู่ในบ้านกันนะคะ ห้องแรกเลย ห้องนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ ข้างบนมีเตียงนอน เอ๊ะ ห้องนี้คือห้องอะไรคะ เก่งมากค่ะ ห้องนี้คือห้องนอนนะคะ เด็กๆ มีไว้สำหรับนอนหลับพักผ่อนนั่นเอง ห้องที่สองค่ะ ดูตามลูกศรนะคะ ห้องนี้ เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ อาบน้ำเก่งมากค่ะ ห้องนี้คือห้องน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ คุณแม่กำลังทำอาหาร ห้องนี้คือห้องอะไรคะ ห้องครัวถูกต้องค่ะ ต่อมาค่ะ ห้องนี้กำลังนั่งเล่นกันอยู่เลย ดูทีวีด้วย ถูกต้องค่ะเด็กๆ ห้องนั่งเล่น แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นบริเวณบ้านนะคะ มาดูต่อค่ะ บ้านเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น มีครอบครัวของเราอยู่ เช่น คุณพ่อ คุณแม่ คุณลุง คุณป้า คุณตา คุณยาย รวมถึงพี่น้องของเด็กๆเองด้วยนะคะ และบ้านเราจะมีเพื่อนบ้านด้วย เด็กๆต้องมีเพื่อนบ้านแน่เลย ข้างๆบ้านเราจะมีคุณลุงคุณป้าหรือว่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน นี่เรียกว่าเพื่อนบ้านของเด็กๆนะคะ ครอบครัวของเด็กๆอาจจะอาศัยอยู่ในชนบท ยกตัวอย่างเหมือนในภาพนี้เลยค่ะ ชนบทคือสถานที่ที่อยู่ไกลออกไปจากตัวเมือง จะมีเลี้ยงวัว เลี้ยงสัตว์ ปลูกพืช เพื่อทำอาหารเอง นี่เรียกว่าชนบทนะคะ และบ้านของเด็กๆอาจจะอยู่ในเมือง เหมือนในภาพนี้เลยค่ะ จะอยู่ในเขตชุมชน มีตึก มีหมู่บ้าน มีธนาคาร มีโรงเรียน เขตนี้เรียกว่าเขตชุมชนในเมืองนะคะ คุณค่าพระวรสารวันนี้นะคะ เด็กๆ ข้อที่สิบเอ็ด เรื่องของความรัก ข้อที่สิบสาม เรื่องของความกตัญญู เมื่อเราอาศัยอยู่ในบ้าน เราต้องมีความรักแบ่งปันให้ในครอบครัว และความกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ เด็กๆ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรให้เด็กๆต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณ เช่นการเรียนหนังสือนี่เอง คลิปวิดีโอนี้ครูนุ้ยขอจบไปก่อน แล้วเรามาติดตามคลิปวิดีโอต่อไปกันนะคะ ครูนุ้ยจะมีเพลงชุมชนให้ฟังด้วย คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ